นี่เขาจะเต้นได้ดิฮะยกแขนนี่ แฟนไผ่บะฮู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 จุกรูได้ก่อน น่าฮักน่ากินเนาะ
แม่หลวง
ไผ่มาทำมั้ ว่าได้ คนกับลาอารมณ์ดีไม่อย่างม้อน้องแจม
แม่หลวง แม่หลวงปอจะมีงานอะไรอย่างให้เจ้าทำกับเจ้า
งานอะไรอย่างม้อน้องแจม
งานอะไรอย่างก็ได้แม่หลวงที่ว่าทำให้มาได้สตางค์อ่ะ
ก็ตัวไปฮับจ้างผู้ช่วยใกล้เกี่ยวข้าวใจกะ มันมาอู้นี่ว่าตัวไปฮับจ้างเกี่ยวข้าวนามันนี่นี่
โอ้ยผู้ช่วยไกด์กะเจ้านะไปเหี่ยววันเดียวอะนะเจ้าต้องไปแหมซ้ำละ
ไม่อย่าง
ผู้ช่วยมัน
เอาเนอเอาเนอสุขาวช่วยกันให้มันแล้วๆเนอวาละปันก็นะช่วยกันช่วยกันขาใจย่ามาแล้วแล้วเดี๋ยวจะบันแล้วนะขาใจ
ได้ก้าผู้ช่วยแล้วแน่วันเนี้ย
แล้วแน่นอนผู้ช่วยมีตั้งสี่คนก่อน
ผู้ช่วย บ่ต้องเป็นห่วงเนอะวันเนี้ยลุงมาเอามือลุงจะแย่งให้เต็มที่เลยนะวันนี้นะ
ครับลุงเดี๋ยววันหน้านะเดี๋ยวผู้ช่วยไปใส่มือลุงผู้ช่วยก็จะย่างให้เต็มที่มากันนะเนอะลุงเนอะ
ครับผู้ช่วย
มามาเอาเต็มที่เอาเต็มที่ช่วยกันช่วยกัน
ครับผมครับครับ
ครับ
โอ้ย สู้ข่าวจะโอ้ยังกันมาล่ำมาเรือฮะฮ้อนก่อฮ้อนเนี่ย ลุงปัน มีไหนนี่ผลไม้ลากไม้เนี่ยเอามาเลี้ยงกันหน่อยเหรอน้ำแข็งส่งน้ำแข็งใสไอติมอ่ะคนมาเลี้ยงเสี่ยงๆเหรอฮ้อนมาเดียวเนี่ย
โอ้เดี๋ยวก่อนการน้องแจมเหยอันนี้มันกี่โมงเหีย
พี่แจมพี่แจมมาต้องเป็นห่วงพี่ผู้ช่วยเกียร์มาให้หมดเรียบร้อยแล้วตอนเนี้ยขาใจช่วยกันเกียวมาแล้วแล้วเหียก่อนเนอะแล้วเดี๋ยวตอนเที่ยงนะก็ไปกินกินให้มันเต็มที่เลยบ่ได้ช่วยกันเนี่ยมาแล้วแล้วไปก่อนป้าป้าป้าขาใจขาใจ
โอ้ ยเตี้ยงคุณก่อน ประเดี๋ยวนี้กำลังเก้าโมงเกิง มาได้จะแล้วเนี่ย อันก็เอาน้ำขวดน้ำเขียวสปอนเซอร์สปอนเซอร์มาก่อนก็ได้กระทิงแดงตัวเนาะจะได้มีแฮงยาการกันเนี่ยฮ้อน
พี่แจมอันล้ามเหลือนี่มันเป็นจ้างเหมานะพี่แต่แต่สู่เขาอ่ะต้องเกียมมากับคนเดียว โอ้ยอันล้ำเหลือก็อ๋อเอากลับไปไปไปนั่งกินน้ำกินห้างก่อนไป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 
เออสู่เขาไปไปไปกินน้ำกินอย่างก่อนโอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อนอีทก็อีทนี่จะได้มีแฮงยาการต่อไปไปไป
ไปลุงเอากระติกมาปะ
ไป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 
เออจะได้มีแฮงยาการ
โอ้
โอ้เสียตายอะ
มันกี่โมงเนี่ยแจมเหย นี่มันจะแล้วอ่ะวันเนี้ย
เออมันตึงแล้วมันตึงแล้วไปกินก่อนกินก่อนจะได้มีแฮง
จ้างเหมานะอีปี้ไปไปพักกับพัก
อีก็มีกันนี่
ลงค่อยๆไปครับ เออนะคุณคุณน้ำท่ามีฮะ ครับ นั่งนั่งนั่งก็ลุง
โอ้ย เนี่ยผู้ช่วย
ครับ
แล้วมาตอนนี้เลี้ยงกับข้าวอย่างฮะ ยำจิ้นไก่อ่ะมีอ่ะ ลาบจีนใส่คนในนักๆอ่ะมีก็ เออถ้าเลี้ยงจอผักกาดนี่พี่บกินเนาะมันมีให้อาการนะ
โอ้ พี่แจมเฮ้ยเนี่ย การนโยบายตั้งได้เนี่ยอย่างซักอย่างเตื้อจ้างมาเกี่ยวข้าวถามนะเตื้อเกี่ยวข้าวได้สักต้นแล้วยังฮะมาถามมาก้าของกินของว่านะเฮ้ยอย่ามาคุยคนอันล้ำเหลือนะฮะ
อ๋อผู้ช่วยนี่อย่างไรน่ะ ก็คนมันมาช่วยเกี่ยวข้าวก็ต้องเลี้ยงของดีๆลำๆปั่นกะเออ เกี่ยวข้าวนี่มันอิดเบีย นี่ไปอ่ะสุเขากิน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 ขนมนี่อ่ะเตะเตะอ่ะนี่นี่นี่เออข้าวแตนส้มเขียวหวานนี่อ่ะอ่ะกินกินกิน
ลุงลุงลุง นั่งกินน้ำกินข้าวครับพักผ่อนก่อนอ่ะพัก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  กินส้มกินอย่างนั้นเนาะ
มาลุงปันนั่ง
เดี๋ยวผู้ช่วยพอป่าตังพูดก่อน
เออนั่งนั่งนั่งลุงกินก่อนอ่ะอ่ะกินอ่ะขนมขนมขนมนี่อ่ะน้ำน้ำดูอ่ะกิน
โหน้องแจม อยู่ไหนเนี่ยถามหากะกำกินได้เนาะ แล้วมันจะแล้วก่อนเนี่ยวันเนี้ย น้องแจม น้องแจมมาฮับจ้างรายวันใช่กะ ลุงเนี่ยมาเอามือเนอะ ฮัดเห็นใจคนอื่นพ่องกะ โอ้คนไอ้อย่างเห็นแค่กำกินน่ารำคาญบไหวบไหว
โอ้ยลุงปั่นจะไปจมนักนะอ้อกินก่อนกินก่อนเอาน้ำเนี่ยกินกินน้ำเย็นๆนี่เขากินเลยกินเต็มที่เลยนี่อ๋อส้มเขียวหวานอ่ะเอาไปคนหน่วยคนหน่วยอ่ะข้าวแตนเตะสู้กันเลยสู้กันเลยอ่ะ
โอ้ผู้ช่วยนี่เลี้ยงแต่ของดีๆลำๆตั้งนั่นเนาะพี่แจม
อืม เนี่ย แล้วสูงหูก่อว่าของมูเนี่ยผู้ช่วยลูกไหนมาอ๋อ
เฮ้อเอาลูกจากไหนมานะพี่แจม
นี่ปีจะบอกเฮอเอาลูกวัดมานะกา เป็นเข้าวัดออกวัดไปช่วยงานวัดงานกฐินเอาหัวมันเนี่ยลูกวัดมาเลี้ยงเฮาเนี่ยแม่นโมดอะ
แต่กับพี่แจม
เออแต่กะ อู้น่ากินอ่ะอ่ะกิน กินเลยลุงปัน นี่ จะบอกอย่างฮื้อนะลุงผู้ช่วยนะถ้าอู้กับมันดีๆนะมันต้องเลี้ยงเฮาสปะค่ากินอย่างบอกมันมันเลี้ยงหมด มันง้อเฮาไม่ตายคนเกี่ยวเข้านะเสาะยากมันจะมีไผ่ให้ไหมยะฮันมันอีด อ่ะกินเลยจะได้มีแฮงยะการกินเต็มที่นะเอาสู้กันนะอ่ะ น้ำขวดน้ำเขียวน้ำแดงอะนะแม่นหมดอะกินได้หมดเลยเออเนี่ยส้มเขียวหวานนี่เหมาะ เออน่ะกินก่อนกินก่อน
โอ้
หวาน
สู่เขานี่ดีเต้นเนาะ เออปากนี่นะก็กินเขาเปิ้นงบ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 ยังมานั่งเล่าขวัญไม่เจ้ากะเนี่ยครัวมันเนี่ยไก่อุตส่าห์เซาะหามาเลี้ยงก็ยังมาเล่าขวัญอยู่นี่เปิ้นจ้างมายาการเนอะไม่ได้จ้างมานั่งกินลูกไปยาการไป
โอ้ผู้ช่วย กินยังมาตันอิ่มเตื้อจะไล่ไปยาการละกะ
โอ้ยพี่แจมแล้วมาเรมันจะแล้วฮะเมาก็กินนั่งนั่งนอนนอนกันอยู่เนี่ยฮะ
เฮ้ย แม่หลวงพอฮะแหละผู้ช่วยนะจมดีขนาดไผ่ที่ไหนจะใครไปช่วยเกี่ยวข้าวหันเหรอ
แม่หลวง พี่นาแม่หลวงน่ะยังไม่ได้เกี่ยวข้าวตัวไปเจ๊กะ จ้างน้องแจมแหละ แต่ ลุงขอบอกอย่างสักอย่างก่อนเนอะ
โอ้ยจะฟังอย่างผู้ช่วย ปี่เขาอะจะเกี่ยวบ่ายโมงบ่ายสองก็ว่าสองทุ่มมันก็ตึงแบบพิษ ยังไงนะวันนี้ก็ตึงจะเกี่ยวขึ้นมาแล้ว แต่มาเดียวเนี่ยกินอิ่มแล้วก็ขอนอนพักสักกำกันเถอะไป พอไปนี่นี่นี่จะนอนจะนอนเออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเปิ้นจ้างมาเกี่ยวข้าวซ้ำมาญาจะเอ้เหีย ลงมาดีเง่า ญาคนเดียวก็ได้กำหน้านะตึงมาจ้างซ้ำมา
ป้าไก่เดี๋ยวลุงอย่าไปช่วยโอ้ยมันเนี่ยมาได้แล้วอย่างเงี้ยก็นี่ไปจ้างซ้ำเนอะ
อย่างอี้ไม่หลวงตึงบ่เอาเด้อบ่จ้างเราอย่างอี้น่ะ
โอ้ยไม่หลวงไม่หลวงไม่หลวงเนี่ยไม่หลวงจ้างพี่แจมบรรยากาศแหละพี่แจมนี่นะยาการดี กินอะไรยังก็ได้มัน บัดเดี๋ยวนี้นะคนงานน่ะซ้ำซ้อยากเห็นเนอะไม่หลวงเนอะเขียมนะจ้างไว้เลยจ้างไว้เลยพี่แจมบรรยากาศดี อืม
แม่หลวง เอาแล่ ติดประจำน้องแจมไปเลย
ลุงนะกะนาลุงก็ยังไม่ได้เกี่ยวจ้ะนี่ประจำแหละเจ้าเหมาเจ้าตุ้เหมา หลวงตึงบ่จ้างน่ะอี้น้องแจมเหย คนอย่าได้ขี้ข้านแต่ขี้ข้านว่า ใครจะจ้างตัวอย่างอี้ขี้ข้านมากกินน่ะ นี่ จะบอกฮือตัวหู้จักก็คำว่าเทคโนโลยีอ่ะ บัดเดียวนี่นะบอกก้อนเปิดจะใส่ปุ๋ยนะ เปิดบินโดรนไปเอาโดรนวานปุ๋ยหู้จักก็โดรนอ่ะ
รู้จักก่อน
เออ ถ้าเปิดจะวานเข้าเปิดมีรถวานพร้อมเปิดจะเกี่ยวเปิดก็มีรถเกี่ยว คนยังตัวให้ขี้ข้านอย่างอี้น่ะภัยบาจ้างเอาไปเป็นยาปากใดก้าน้องแจม
ปีแจมเนี่ยถ้าตัวนะบะฮูจักพัฒนาตัวเก่านะก็ปล่อยตัวกันอยู่ยะจ้างกะเปิ้นจะมาจ้างตัวไปยากานะร้อยเดียวก็ตึงมาจ้างอะคนจะอีนี่นะ
แม่หลวง
ลุงจ้างแหละนาลุงก็มีแล้วมันได้เกี่ยวตัวอย่าง
ลุงบ่เอาแตะเนอะคนอย่างอี้นะขี้ขานบ่เอาแตะแตะเออ
จ้างรถเกี่ยวสบายใจ
แม่นเปิดมาไถหลังหลังหลังแล้วไปเหี่ย
อย่างได้กากี